มาถึงประเด็นตรวจสอบวันนี้เป็นเรื่องของจีนที่ได้รับการจับตาเกี่ยวกับประเด็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากขึ้นในเวทีสหประชาชาตินะครับแม้ว่าจะมีการใช้ความพยายามโน้มน้าวให้หลายประเทศออกโรงมาปกป้องตนในเรื่องนี้บ้างแต่ว่านักวิเคราะห์ก็มองว่าผลลัพธ์ของการทำดังกล่าวอาจจะคงอยู่ได้ไม่นานนักและคุณนิติการกำลังวันมีสรุปรายงานเรื่องนี้จากผู้สื่อข่าววิลเลียมหยางมาถ่ายทอดเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะรายงานด้านสิทธิมนุษยชนของจีนตอนนี้กำลังเผชิญกับการตรวจสอบโดยสาธารณชนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะในที่ประชุมคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติที่นครเจนีวาย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลกรุงปักกิ่งก็สามารถล็อบบี้บางประเทศในภูมิภาคลาตินอเมริกาแอฟริกาเอเชียและโอเชียเนียหรือว่า Global South ให้ออกมายกย่องการดูแลจัดการประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนของจีนค่ะ ในเรื่องนี้ราฟาเอล วีอานาเดวิดผู้จัดการโครงการจีนและลาตินอเมริกาแห่งองค์กร International Service for Human Rights หรือ ISHR ได้เปิดเผยกับ VOA นะคะว่ารัฐบาลจำนวนมากได้ออกคำแนะนำให้กับจีนระหว่างกระบวนการทบทวนสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนหรือที่เรียกกันย่อๆว่า UPR ที่นครเจนีวาซึ่งสะท้อนถึงอิทธิพลของจีนแต่ถึงแม้จะมีแรงกดดันมหาศาลที่ประเทศกำลังพัฒนาหลายประเทศกำลังรู้สึกจากรัฐบาลปักกิ่งแต่ก็มีคำกล่าวที่กล้าหาญจากประเทศในแถบลาตินอเมริกาบางแห่งออกมาด้วยเหมือนกันนะคะ ในกระบวนการทบทวนสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในที่ประชุมคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินั้น จีนถือว่าเป็นประเทศที่ 4 นับตั้งแต่เริ่มใช้กลไกการตรวจสอบดังกล่าวย้อนกลับไปเมื่อปี 2008 ค่ะซึ่งปรากฏว่ามีประเทศสมาชิก UN 161 ประเทศให้คำแนะนำต่อรัฐบาลปักกิ่งเกี่ยวกับรายงานด้านสิทธิมนุษยชนของจีนนะคะ โดยชาติตะวันตกที่เป็นประเทศประชาธิปไตยบางแห่งออกมาเรียกร้องค่ะให้จีนนั้นให้สัตยาบันรับรองสนธิสัญญาระหว่างประเทศและยุติการประหัตประหารด้านสิทธิมนุษยชนต่อชนกลุ่มน้อยในขณะที่ประเทศในกลุ่ม Global South นั้นยังคงมีความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างกลุ่มที่ออกมายกย่องประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนของจีนกับอีกฝ่ายหนึ่งก็ออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับการปราบปรามด้านประชาสังคมของจีนค่ะ ในกระบวนการดังกล่าวในเวที UN นะคะมีคอสตาริกาแนะให้จีนนั้นขจัดข้อจำกัดในการทำงานขององค์กรอิสระ ขณะที่เบลารุสแนะให้จีนหาทางต่อสู้กับกลุ่มแนวคิดแบ่งแยกดินแดนและส่งเสริมระบอบการปกครองที่ทันสมัยในซินเจียงค่ะคุณนพรัตน์
ครับแล้วพอมีเสียงแนะนำต่างๆที่ออกมานี่ทางจีนมีท่าทีอย่างไรบ้างครับคุณนิการ
ค่ะในการแถลงข่าวประจำวันเมื่อ 24 มกราคมที่ผ่านมานะคะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนหวังเหวินปินกล่าวว่ารัฐบาลปักกิ่งนั้นได้ปฏิบัติตามวิถีทางที่ให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางในประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนและทำงานอย่างหนักเพื่อหยิบยื่นชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้คนนะคะโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนก็กล่าวด้วยว่า ระหว่างกระบวนการทบทวนสถานการณ์ จีนประกาศว่าจะบังคับใช้ 30 มาตรการใหม่ เพื่อปกป้องสิทธิมนุษยชน ครอบคลุมความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน การคุ้มครองทางกฎหมายด้านสิทธิมนุษยชน ความร่วมมือระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชน และงานที่เกี่ยวข้องกับกลไกด้านสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติค่ะ ถึงแม้ว่าจีนจะพยายามล็อบบี้แรงสนับสนุนจากประเทศกำลังพัฒนาหลายแห่งนะคะ แต่ว่าหลายฝ่ายกลับแสดงความเห็นที่แตกต่างเกี่ยวกับมนต์ขลังของพลังแห่งการล็อบบี้นี้ว่าจะยืนยาวได้มากแค่ไหนนะคะ โดยเรฮานอาซาดนักกฎหมายด้านสิทธิมนุษยชนชาวอุยกูร์ที่ได้ร่วมงานกับนักการทูตจากหลายประเทศ ก่อนกระบวนการทบทวนสถานการณ์ของ UN ได้บอกกับ VOA นะคะว่า ก่อนกระบวนการดังกล่าวจะเกิดขึ้น จีนได้ส่งบางอย่างที่เหมือนกับเป็นคู่มือให้กับบางประเทศที่เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาควรจะพูดกับประเทศสมาชิก UN ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางประเทศถึงได้มีถ้อยแถลงที่เหมือนกับที่จีนพยายามนำเสนอนะคะ อาซาเสริมว่าบางประเทศในกลุ่ม Global South ซึ่งรวมความถึงบางประเทศในแอฟริกาใต้นั้นพบว่าความพยายามในการล็อบบี้ของจีนดูเหมือนจะเป็นการไม่ให้เกียรติอย่างมากค่ะคุณนพรัตน์
ครับ
โดยบอกว่าพวกเขามองว่าวิธีการของจีนเป็นการไม่เคารพต่อกระบวนการของ UN แต่ความคิดดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้ทำให้ประเทศเหล่านี้หยุดถ่ายทอดมุมมองของจีนออกไปในเวทีสหประชาชาติแต่อย่างใดค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับประเทศเหล่านี้ที่จะยอมแลกผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับจีนได้ค่ะ
ครับเมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วมีรายงานหรือว่ามุมมองจากนักวิเคราะห์ท่านใดเกี่ยวกับอิทธิพลของจีนต่อประเทศต่างๆในกระบวนการนี้บ้างไหมครับ
ในมุมมองของรายงานนะคะ ก่อนกระบวนการ UPR ของสหประชาชาติจะเกิดขึ้นในช่วง 23 มกราคม
ครับ
สื่อบางสำนักค่ะรายงานว่าจีนได้ขอให้สหประชาชาติกีดกันกลุ่มนักเคลื่อนไหวบางกลุ่มที่จีนบอกว่าเป็นกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่ต่อต้านจีนจากการเข้าร่วมกระบวนการดังกล่าวนะคะ นอกจากนั้นทางวีอาน่าเดวิดจาก ISHR เสริมกับ VOA ด้วยค่ะว่ารัฐบาลจีนยังพยายามสร้างอิทธิพลกับสื่อในการรายงานเรื่องกระบวนการดังกล่าวในกลุ่มประเทศ Global South และจำกัดการเข้าถึงกระบวนการทบทวนนี้ในหมู่ตัวแทนองค์กรอิสระอีกด้วยนะคะ โดยได้บอกว่าจีนได้พาตัวแทนกลุ่มใหญ่เข้าไป และระหว่างที่ตัวแทน NGO เดินทางเข้าไปถึงประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งก่อนกระบวนการดังกล่าวของ UN จะเริ่มขึ้น เพราะหวังว่าจะเข้าคิวกั้นการเข้าห้องประชุม ซึ่งถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่เป็นการปิดกั้นการมีส่วนร่วมของประชาสังคมใน UPR นั่นเองนะคะโดยในประเด็นการล็อบบี้ประเทศที่ไม่ใช่ชาติตะวันตกก่อนกระบวนการนี้ของ UN ทางโฆษกของจีนก็บอกว่ารัฐบาลปักกิ่งได้ให้ความสำคัญอย่างสูงต่อกระบวนการ UPR และให้คำมั่นที่จะเข้าร่วมกระบวนการนี้ด้วยทัศนคติที่เปิดกว้างและตรงไปตรงมา และบอกว่ารัฐบาลจีนจะประสานงานกับทุกฝ่ายสำหรับการเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็พัฒนาก้าวหน้าไปด้วยกันค่ะ
ครับจากนี้ไปแล้วประเด็นที่ต้องมองต่อไปนี่คือเป็นเรื่องของอะไรบ้างครับ
นักวิเคราะห์มองว่าความพยายามของรัฐบาลปักกิ่งในช่วงที่ผ่านมาที่พยายามสร้างอิทธิพลในการทบทวนประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนของจีนเนี่ยถือว่าเป็นการสะท้อนปัญหาพื้นฐาน ของกลไกดังกล่าวของ UN นะคะคุณนพรัตน์
ครับ
โดยแพทริกพูนจาก University of Tokyo เปิดเผยกับ VOA ว่ากระบวนการนี้ของสหประชาชาติยังเป็นประเด็นปัญหาด้านการทูตหลังจากที่เขาได้มีส่วนร่วมในกระบวนการดังกล่าวของจีนย้อนกลับไปเมื่อปี 2009 ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของจีนนะคะและมองว่ากระบวนการดังกล่าวในรอบล่าสุดก็ยังแสดงให้เห็นว่าการทบทวนของ UN นั้นไม่ได้อยู่บนพื้นฐานการประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของผู้เชี่ยวชาญอิสระแต่ก็ย้ำว่าเราไม่อาจยอมให้จีนรู้สึกว่าพวกเขาสามารถเอาตัวรอดจากกลไกดังกล่าวอย่างง่ายดายนะคะ
ครับ
หลังจากกระบวนการที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะทางคณะทำงานของทางสหประชาชาติก็มีการรวบรวมคำแนะนำทั้งหมดที่ว่านี้ส่งไปให้กับจีนนะคะเป็นข้อเสนอแนะซึ่งทางเอกอัครราชทูตจีนประจำสหประชาชาติเฉินซูก็บอกว่ารัฐบาลปักกิ่งพร้อมจะทำงานกับประชาคมโลกเพื่อเดินหน้าและปกป้องสิทธิมนุษยชนอย่างมั่นคงแต่สิ่งที่ต้องตามต่อไปในทัศนะของเวียนาเดวิดจาก ISHR ก็บอกว่าต้องรอดูว่าจีนจะเอาคำแนะนำไหนบ้างมาปรับใช้และยอมรับและต้องรอไปจนทั้งการประชุมครั้งถัดไปในเดือนมิถุนายนซึ่งสิ่งนี้จะเป็นจุดทดสอบความมุ่งมั่นของจีนในการจัดการความท้าทายด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศแล้วก็สะท้อนด้วยนะคะว่าจีนนั้นจริงจังแค่ไหนในการเป็นผู้นำที่สร้างสรรค์ในเวทีโลกค่ะ
ครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจและต้องติดตามต่อไปในการประชุมครั้งถัดไปที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนะครับขอบคุณมากนะครับคุณนิติการ